สวัสดีค่ะ อยู่กับแอนนุกกี้นะคะ ก็สำหรับช่วงค่ำนี้นะคะ ก็ เก็บเต็นท์กันนะคะ เก็บเต็นท์กัน เอาเต็นท์กลับไปคืน ก็มาดูแรงร่วมมือร่วมใจนะคะของยูทูบเบอร์นะคะ ร่วมกับลุงพลนะคะ ในเย็นค่ำนี้นะคะ ฝาก FC ทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับสองแอนนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
เดี๋ยวแกะผ้า เดี๋ยวให้เอาเก็บเต็นท์ก่อน เก็บผ้าในบ้านเอาไปซัก
จะเอาไปส่งเขา
ค่ะ
ไปจ้างเขาซัก
หรือว่ายังไงเนี่ยแม่น้อง
ที่บนแคร่ใช่ไหมคะพี่แอน
เออเดี๋ยวเราจะแกะเอาหมวกเอาลวดออก
ค่ะ
เออเมื่อกี้ลุงบอกให้เอาไปเข้ารถคุณ เอาไว้แกะก่อน
ที่ออกแล้วที่วางลงทางโจ้ทางตุ๊กตามวางลง
เอาไปซัก
ไปพวกเราไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปนั่งอะไรเนี่ย
โจโด
เจอกับพี่อดิศร
โอ้โจ
นขังไว้กับอดิศรนะคะ FC ทุกคน
อะไรวะ
โจ
อ้าวแก
ขังโจ้ไว้อยู่ในเต็นท์
อืม
กลางตรงกลาง กลางกลาง พับที่สวยแล้วของเขาเด้อ เอาตัวนี้ขึ้นมาสวยๆมา แก้จังไหนแก้บ่เบิดน่ะ เอาสวยๆสวยๆทำเถอะไม่ต้องดื้อตรงนั้นน่ะ ไม่ต้อง เจ้า มุมสวยๆเจ้า
เดี๋ยวเอาไปเข้าร่มเนาะแต่มาเข้าร่มนี่มา
นี่แหละ เบา
โอเคเนาะ
สวยหน่อย
เอาเนาะ
จับมุมสวยเออ
ยกออกก่อน
อืม
อีกทีนึง อีกทีนึง
กลาง
เบา จับสวยๆหน่อย
โอ้ย ยกมือ มันลอกมัน
เวลาเก็บก็ต้องเนียบนะคะ ต้องเรียบร้อย
มันลอกมันต้องเอาก่อน
เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่ระเบียบเรียบร้อยก็ไม่ใช่ลุงพล
ตรงกลางนี่ ถกไปตรงกลางตรงกลางเนี่ย อย่าเอาทางไหนไปป่ะนี่
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มือย่อยแล้ว
กลับไป ร้อนมาก ร้อนแบบงงๆร้อนแบบสว่าง
อ้าวแล้วมาต่อยไม่ได้กลับ
ป้าบอกไม่กลับก็เลยกลับ
อะไรมือปะ อ๋อ
ป้าบอกไม่กลับไม่ใช่เหรอ
อืมปิดก่อนเออ ถ่ายไว้ก่อน โอ้โหเดี๋ยวไม่ได้ถามกันเลย
ค่ะ
หลวม
เก็บไปแล้วหนึ่งหลังนะคะอ๋อแอดแอนก็น่าจะช่วยนะคะเพราะว่า
เหนื่อยไหมพี่แอน
เราเพิ่งเดินเก็บขยะเสร็จเมื่อกี้ ก็เลยขอนั่งก่อน
วันนี้รู้สึกเหนื่อย
แม่สวัสดีค่ะ
มานั่งดูมานั่งถ่ายคลิปก่อนนะเมื่อกี้เพิ่งขึ้นไปเก็บขวดน้ำ โอ้ฮ้อนเนาะ ฮ้อนแห้ง แห้งฮ้อนหลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้สุภาพบุรุษเขาเฮ็ดไปเด้อพี่น้อง
พี่แดงป้าเรียก ป้าเรียก ใครอ่ะ
อุ๊ย
ระวัง
<laughs>
ตอนนี้ลุงนาก็พาทีมยูทูบเบอร์นะคะ เก็บเต็นท์สองหลังนะคะ เพื่อที่จะนำไปส่งนะ ซึ่งวันนี้ก็ เสร็จภารกิจตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานตั้งแต่เอามาตั้งแต่วันที่เตรียมงาน วันนี้ก็เป็นวันที่เก็บงานนะคะ ก็ต้อง ช่วยกันนะคะค่ะ เดี๋ยวส่วนผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะ
นอนอยู่
ช่วยกันนะคะ เอาลวดออกนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าจะเอาผ้าไปซักนะคะผ้าที่แต่งรถนะคะ เคลื่อนองค์ปู่มานะคะ เดี๋ยวเราแกะลวดออกก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าบอกให้ช่วยกันนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะเอาผ้าไปซักเนาะนะคะ ก็มีเยอะอยู่นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเอ็นนี่ฝากช่องเตือนสายรักน้องช่องปุกโกฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในนามช่องเอ็นแฟมิลี่ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สมัยก่อนเลยแม่
ลุง ให้เขายกแค่มาแน่จะเอาไอ้ลวดออกจากผ้าน่ะ
ให้เขายกแค่
ให้ผู้ชายเหรอนะ
เอาผ้าไปด้วยไหม
เอามาด้วย
จะเล่นกับเราใช่ไหม
ไปตรงร่มนะลุง เอาไปตรงร่มเลย
ลุงยกเอง เดี๋ยวเราจะช่วย
ไป
แกะลวดนะพี่แอนเนาะ
เราจะได้อีก8คลิป ลุงไปตรงร่ม
ครับผม
ไปตรงร่ม
เอาตรงไหนร่ม
ร่มตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวไปแกะลวดออกไปย้ายนะ
โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่อง adisornfamily นุกกี้แฟมิลี่นะคะ บาวสอนบ้านจำปาดงเหนือนะคะ และอย่าลืมฝากซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ให้ช่อง adisornfamily ด้วยนะคะพี่ๆเดี๋ยว คลิปต่อไปนะคะ ช่วยกันแกะ ลวดนะคะ ออกจากผ้าเนาะ ฝากติดตามคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ